น้องๆเหมียว น้องๆเหมียวออกมาชมน้ำกันแล้วครับ น้ำขังอยู่ พี่พุ่มพวง สาวพุ่มพวง พาน้องชาลีมาเที่ยว น้องชาลีโชคดี สีสุข บุญมี บุญมี สีสุข มีใครอีก บุญอ่อน แม่นลาย ข้าวเจ้า สีนวล ข้าวหอม สายน้ำ สายฝน สายฟ้า ชาไข่มุก ชามะนาว ชานม บุญทอง บุญทอง น้องบุญมี มาเล่นกันอยู่ตรงนี้ โอ้ มาเที่ยวชมน้ำครับ เด็กๆ มาเที่ยวชมน้ำ ชมธรรมชาติที่มีน้ำขัง เอาแม่ผสมสี แม่ผสมสีเดินอุ้ยอ้ายมานี่แหละ แม่ผสมสี ครับ แม่ผสมสี แม่สีเทา สีเทา สีเทา เจ้าบุญทอง สีสุข มีใครอีก แม่ลายน้อย แม่ลายน้อย บุญมา บุญมา สายฟ้า โอ้ย วิ่งใหญ่ วิ่งใหญ่ วิ่งเล่นขึ้นต้นไม้เหรอครับ วิ่งมาขึ้นต้นไม้เหรอครับ โอ้ย ขึ้นต้นไม้เก่ง สีสุข สีสุขขึ้นต้นไม้เก่งนะนี่ ขึ้นต้นไม้เก่ง หนีน้ำมาได้เพราะขึ้นต้นไม้เก่ง ชาไข่มุก ชาไข่มุกกับชาลีพูดอะไรคะ ชาลีจะพูดอะไรหรือเปล่า ชาไข่มุกพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรหน่อย พูดอะไรหน่อย ครับ น้องเหมียวเหมียวก็เล่นกัน เล่นกันสนุกสนานตามภาษาเด็กๆ เนาะ เด็กๆ เล่นกัน ผู้ใหญ่ก็คอยเฝ้าดูแล แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายเฝ้าดูแล เอาสีนวลขึ้นละ สีนวลขึ้นอีกแล้ว สีนวลขึ้นไปนั่นแล้ว สีนวล สีสุข สีสุขอยู่บนนี้ครับ บุญเรือง บุญเรืองจะขึ้นด้วยไหมคะ บุญเรืองจะขึ้นด้วยไหมคะ บุญเรืองจะขึ้นไปกับพี่หรือเปล่า ตก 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 ระวัง ค่อยๆ โอ้ เก่ง เก่ง โอ้ เก่งนะ เก่งนะ พี่บุญเรืองขึ้นไหม บุญเรือง ชาลีขึ้นเปล่า <laughs> ไม่มีใครขึ้นแล้ว ไม่มีใครขึ้นแล้ว บุญทอง บุญทอง น้องบุญมีขึ้นไหมครับ ขึ้นต้นไม้ไหมครับ บุญมี ครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ฝาก FC ทุกคนทุกท่านได้ดูชีวิตน้องๆแมว ช่วงสายๆ วันนี้ เหมียวมีความสุขได้ออกมาเล่นกันครับ ขอความสุขจงมีแด่ FC ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ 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 รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว ดวงธรรม ดวงธรรมก็ออกมาเล่นกับเขาด้วย <laughs> ดวงธรรมขึ้นต้นไม้แล้ว ขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม น้องดวงธรรม น้องรุ่นจิ๋วครับ